เราสามารถหานางแบบได้จากช่องทางไหนนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์มือใหม่ที่กำลังสงสัยเรื่องนี้ คลิปนี้พัดจะเอา 3 ช่องทางมาให้กับทุกๆคนนะคะ มาเริ่มกันที่ช่องทางที่ 1 ในการหานางแบบนะคะ นั่นก็คือคุณสามารถหานางแบบได้จากโมเดลลิ่งต่างๆนะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลย ทุกคนเข้าไปใน IG เนาะแล้วก็กดค้นหาคำว่าโมเดลลิ่งก็จะขึ้นมาเลย ในโมเดลลิ่งเนี่ยก็จะมีนางแบบเยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะ ให้ทุกคนได้เลือกกันนะคะ และช่องทางที่ 2 นั่นก็คือ ทุกคนสามารถหานางแบบได้จาก IG ของตากล้องหรือ IG ของสตูดิโอเลยค่ะ เวลาที่ตากล้องลงผลงานหรือสตูค่ะ เขาก็จะโพสต์รูปเนาะ ซึ่งในรูปนั้นอ่ะเขาก็จะแท็กนางแบบ แท็กตากล้อง แท็กสไตลิสต์อะไรแบบเนี้ย พัดแนะนำเลยว่าสำหรับคนที่แบบทำแบรนด์เสื้อผ้าเนาะ ให้คุณไปตามตากล้องไปตามสตูไว้เยอะๆเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เขาลงผลงาน เขาก็จะแท็กน้องนางแบบ จะแท็กสไตลิสต์จะแท็กช่างแต่งหน้า เราก็จะได้ contact ต่างๆ จากที่เขาแท็กนั่นเองนะคะ และช่องทางที่ 3 ในการหานางแบบนะคะ นั่นก็คือการไปตาม IG ของนางแบบคนที่เราชื่นชอบ ซึ่งทุกวันนี้พัดเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีแบบมีนางแบบมีบล็อกเกอร์มีเน็ตไอดอลอะไรเงี้ยที่เป็นแบบเป็นไอคอนในดวงใจอยู่แล้ว คุณก็สามารถเข้าไปตามเขาได้เนาะ คุณก็ไปตามเขาใน IG เนี่ยแหละ แล้วก็สามารถทัก direct message เข้าไปถามเขาได้เลยว่ารับถ่ายแบบหรือเปล่า อันนี้ก็คือ 3 ช่องทางในการหานางแบบนะคะ ซึ่งพัดก็ใช้ทั้ง 3 ช่องทางเลย อย่างเช่นนักเรียนในคอร์สมือใหม่หัดสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ย พัดก็จะใส่ contact ทั้งหมดให้กับนักเรียนเลยเนาะ เพื่อเป็นแบบเป็นช่องทางให้ทุกคนสามารถแบบเริ่มต้นได้ง่ายๆ แต่สำหรับทุกคนที่เป็นมือใหม่นะคะ ทุกคนสามารถหานางแบบได้จาก 3 ช่องทางนี้ที่พัดแนะนำไปเลยค่ะ